ดอกบานแบบใหญ่เลยพี่น้อง ปาด กำลังสวยงามเลย โอ้ พี่สี่ดอกนี่แบบใหญ่เลยพี่น้อง ปาด กำลังขึ้นจุกุจิกิเลยอ่ะ มื้อนี้วิถีคนอำนาจพามาไต่เห็ดพี่น้อง ไปสิพามาเบิ่งเห็ด นี่เลยพี่น้อง พ้อเห็ดปวก ยุ่มหนึ่งพี่น้อง กำลังขึ้นจุกุจิกิเลยอ่ะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกพี่น้อง เคยมาไต่เห็ด ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ดอกน้อยน้อย ขาก็น้อยนะคะ ดอกนิดเดียวเอง ขาหักเลย อีกสามดอก แห้งนะ โอ้ย จะได้โตนแต่ ปลากระหกคักพี่น้อง โอ้ พออีกสามดอก เอาแล้ว อึดจุด โอ้หมดกันหลายพี่น้องไงคุณนะ หมดกันหลาย นะ สามดอกน้อยๆน่ะ อึด อึด โอ้ นี่ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ปากแบบพก โอ้ย ออกบ่ได้แล้วบัดนี้ หมดแตกเลย มาหาเห็ดไข่พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดไข่บัดนี้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งที่จีเลย พ้ออีกพี่น้องสองดอกเลย หืม ดอกบานแบบใหญ่เลยพี่น้อง ปาด อันนี้ดอกจีมันพี่น้อง กำลังสวยงามเลยโอ้ เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง บานแล้วคือกันพี่น้องโอ้จนเฒ่าแล้วอ่ะ อืม บ่มีไผเห็นมัน จีจีพี่น้อง ตีดเดียว ดอกน้อยก็เก็บเบิด แล้วพี่น้องดอกหนึ่ง นี่เลย กำลังสวย เห็ดไข่พี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ กลางเว็นก็เข้าป่ากลางคืนก็เข้าป่า ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปต่ออีก พี่น้อง นี่ สองดอกนะคะ ดอกใหญ่แน่พี่น้อง นี่เลยเห็ดปวก พูนพี่น้องสองดอกใหญ่ ก็พูดอีกดอกหนึ่ง นี่เลยพี่น้อง สี่ดอกนี่แบบใหญ่ พี่สี่ดอกนี่แบบใหญ่เลยพี่น้องป๊าด อุ้ยจิ้มมันขาด พี่น้องจิ้ม โอ้ เอาขึ้นได้ปะ โอ้ย ผลพี่น้องดอกแบบใหญ่เลยตะพู นั่นนั่นเห็นอยู่นั่น แบบใหญ่เลยตัวนั้น ป๊าด โอ้ยแบบใหญ่เลย มา ลืมเลยพี่น้อง โอ้ย จุ๊บ ขามันสิหัก โอ้บ่ได้ขาอีกคือเก่าไงพี่ ขาหักพี่น้องพี่ ดอกกำลังงาม ไปต่อพี่น้อง โอ้ฝั่งนี้เห็ดไข่พี่น้อง จุบุจุบุ จุบ ดอกแบบงาม ปลาพี่ ตัวนี้ดอกบานแน่แล้วเนี่ย ปุ๊ด โอ้ ตัวนี้ดอกบานพี่น้อง พูน พี่พี่ อันไหนพูดอีกพูน นาน นั่นสองดอกพี่น้อง ฟุบ จุบ ชุบโห ดอกกำลังเริ่มเลย ขาหักแล้ว ขาหักเบิดพี่น้อง อืม ใส่กับตา แล้วพี่น้อง ผลงานไปไต่เห็ดนะคะ ได้ แบบหลายพี่น้องไต่เห็ดครั้งแรก นี่เห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดไข่ เห็ดไข่นะคะ ได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง